สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 วันสงกรานต์แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยกับคุณผู้ฟังนะคะ โดยทีมงานของเราก็ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขทั้งในช่วงวันหยุดเทศกาลนี้แล้วก็วันต่อๆไปหลังจากนี้ด้วย ส่วนทางทีมงาน The Intelligence Update ก็จะขอเดินหน้าติดตามแล้วก็นำเสนอเนื้อหาสถานการณ์ต่างๆ ที่น่าสนใจเพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนให้คุณผู้ฟังได้อัปเดตกันเป็นประจำทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับอิมแล้วก็พี่แนทค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนท
สวัสดีค่ะน้องอิงช่วงสงกรานต์ร้อนๆแบบนี้นะคะก็ น้องอิงมีแผนไปที่ไหนบ้างคะ
สงกรานต์ปีนี้น้องมาเที่ยวที่โคราชค่ะพี่แนทคือปกติน้องจะกลับบ้านที่เชียงใหม่แต่ว่าช่วงหลังมานี้น้องจะเลี่ยงกลับเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆซึ่งปีนี้ค่ะพี่แนทก็ได้มาที่โคราชก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างหนึ่งเลยก็คือปกติที่เชียงใหม่เนี่ยเขาจะนิยมเล่นสงกรานต์รอบคูเมืองใช่ไหมคะ คนเขาก็จะตักน้ำจากคูเมืองมาเล่นกันแต่ว่าที่โคราชเนี่ยเขาจะไม่ตักน้ำจากคูมาเล่นกันก็เพิ่งได้รู้เป็นครั้งแรกนั่นเองว่าที่อื่นเนี่ยเขาไม่ตักน้ำคูมาเล่นเหมือนที่เชียงใหม่ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเป็นข้อสังเกตอย่างนี้ค่ะพี่นัทว่าขนาดในไทยเองเนี่ยแต่ละจังหวัดก็ยังมีแนวทางการเล่นน้ำเล่นสงกรานต์ที่แตกต่างกันเลยนะคะแต่ว่าพี่นัททราบไหมคะว่าไทยเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศเดียว ที่ ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านของเราก็มีประเพณีปีใหม่เหมือนกันอย่างที่ใกล้ๆเราเลยก็คือสปปลาวที่กัมพูชาแล้วก็ที่เมียนมา เพราะฉะนั้นวันนี้น้องก็เลยจะชวนพี่แนท มาเปลี่ยนบรรยากาศจากการ เล่าเรื่องการเมืองหรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ เป็นการชวนคุยว่าในแต่ละประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการฉลองเทศกาลสงกรานต์ยังไงแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะคะมีประเด็นที่อยากจะแชร์กับเราก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะน้องอิงงั้นเราเริ่มจากประเทศไหนก่อนดีคะ
งั้นน้องขอเริ่มจากสปปลาวก่อนเลยแล้วกันค่ะไทยลาวเราก็เหมือนพี่เหมือนบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะแล้วก็มีวัฒนธรรมมีประเพณีความเชื่ออะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันอย่างเรื่องของภาษาอาหารการกินทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูเทศกาลสงกรานต์ที่ประเทศลาวก็จะพบว่ามีความเหมือนกับเทศกาลสงกรานต์ของภาคเหนือมากๆปกติสงกรานต์ที่ลาวจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 เมษายนซึ่งก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ไทย1วันนะคะโดยปกติแล้วนะ ที่น่าสนใจก็คือสงกรานต์ในแต่ละวันของ ประเทศลาวเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกที่ต่างกันออกไป วันแรกเขาจะเรียกว่าวันสังขารล่วงซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นภาคเหนือของไทยค่ะพี่แนทเขาจะเรียกว่าสังขารล่อง วันนี้เขาจะถือคติว่าจะต้องทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อที่จะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็รับสิ่งใหม่เข้ามา วันที่สองเขาจะเรียกว่าวันเนา ที่เราเนี่ยจะถือว่าเป็นวันครอบครัวเป็นวันรวมญาติเพื่อที่จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในส่วนของภาคเหนือเราจะเรียกวันที่สองเนี่ยว่าวันเนาหรือว่าบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าวันเน่า ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มีคติความเชื่อว่าวันนี้จะห้ามด่าทอกันหรือว่าห้ามพูดคำหยาบคาย นอกจากที่เราจะเรียกว่าวันนาวแล้วเนี่ย ในอีกแง่หนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นวันดาหรือว่าเป็นวันจ่ายก็คือจะต้องออกไปจับจ่ายซื้อของมาเตรียมที่จะทำบุญครั้งใหญ่ทำบุญใหญ่ในวันรุ่งขึ้นซึ่งที่เราเนี่ยเรียกวันนี้ว่าวันสังขารขึ้นถือเป็นวันปีใหม่วันขึ้นปีใหม่นะคะก็จะมีการ บายศรีสู่ขวัญอวยพรอวยชัยสรงน้ำพระแล้วก็แห่นางสังขารหรือว่าเทพีสงกรานต์ของบ้านเรานั่นเองถ้าเกิดภาคเหนือเนี่ยเราก็จะเรียกวันนี้ว่าวันพญาวันหรือว่าวันเถลิงศกซึ่งก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะชาวบ้านก็จะพากันไปทำบุญที่วัดเอาตุงไปปักที่เจดีย์ทรายเอาไม้ไปค้ำต้นไม้ใหญ่ในวัดนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งมันก็เป็นความเชื่อเป็นประเพณีที่สืบสานกันมานานเพราะว่าเขาถือว่าวันพญาวันเป็นวันที่ดีที่สุดของปีเลยค่ะพี่แนท
ค่ะมาดูกันที่กัมพูชาบ้างนะคะน้องอิมก็มีประเพณีสงกรานต์คล้ายที่บ้านเราและที่สปปลาวค่ะ ที่กัมพูชานะคะจะเรียกเทศกาลนี้ว่าบนโจรชนำทะเมยค่ะซึ่งแปลว่าบุญขึ้นปีใหม่หรือสงกรานต์นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนค่ะหรือบางปีก็จะจัดช่วง 14-16 เมษายนค่ะซึ่งเป็นช่วงต้นของฤดูเก็บเกี่ยวเท่าที่แนทศึกษามาเบื้องต้นนะคะก็ประเพณีสงกรานต์ที่กัมพูชาจะคล้ายๆกับของไทยเลยค่ะคือมีการทำบุญตักบาตรขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายสรงน้ำพระรวมถึงการรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งวันแรกนะคะเขาก็มีชื่อเรียกของเขาเหมือนกันค่ะก็เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ค่ะชาวกัมพูชาก็จะจัดเครื่องสังเวยรับเทวดาใหม่ไว้บนโต๊ะนอกชานหน้าบ้านเมื่อใกล้เวลาเทวดาใหม่เสด็จมาแต่ละบ้านจะพา สมาชิกในครอบครัวนะคะก็จะ พากันแต่งตัวสวยงามมานั่งรวมกันที่โต๊ะเครื่องสังเวยรอสัญญาณจากเทวดาใหม่เสด็จมาค่ะ สัญญาณนั้นนะคะสมัยเดิมตั้งแต่โบราณนะคะก็จะฟังเสียงระฆังจากวัดค่ะแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นฟังสัญญาณจากกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลปะของกัมพูชาค่ะก็ทางกระทรวงเนี่ยก็จะได้จัด พิธีรับเทวดาใหม่ด้วยการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจโดยมีสถานีโทรทัศน์แห่งชาติกัมพูชาเป็นแม่ข่ายประชาชนจะดูสัญญาณทางโทรทัศน์หรือฟังจากวิทยุก็ได้ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการ ด้านประเพณีกับเทคโนโลยีของโลกยุคใหม่นะคะแล้วมาดูวันที่สองค่ะทางกัมพูชาจะเรียกว่าวันกลางหรือวันบอดถือเป็นวันครอบครัวชาวกัมพูชาจะนิยมซื้อเสื้อผ้าใหม่เป็นของขวัญให้ลูกหลานหรือให้พ่อแม่ ซึ่งช่วงค่ำนะคะก็จะพากันไปวัดเพื่อก่อเจดีย์ทรายค่ะ ส่วนวันที่สามค่ะ ทางกัมพูชาเนี่ยจะเรียกว่าวันเถลิงศก การเปลี่ยนศักราชใหม่ของกัมพูชาจะเริ่มตั้งแต่วันเถลิงศกนี้นะคะซึ่งวันนี้จะมีการสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และที่ขาดไม่ได้ก็คือการละเล่นรื่นเริงต่างๆที่นิยมเล่นกันค่ะเช่นการโยนลูกสะบ้ามอญซ่อนผ้าลูกช่วงชักเกยอร์ซึ่งที่เสียมราฐนะคะจะมีการเล่นระบำตรุษเพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปค่ะ อีกหนึ่งการละเล่นที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือการเล่นรำวงที่น่าสนใจคือวันสงกรานต์ทั้ง3วันของชาวกัมพูชาจะไม่ทำงานใดๆเลยค่ะเพราะถือเป็นข้อห้ามค่ะน้องอิง
ค่ะพี่นะน้องเคยอ่านเจอว่าชาวกัมพูชาให้ความสำคัญกับ เทศกาลสงกรานต์ค่อนข้างมากก็ไม่แปลกใจที่เราจะเห็นพี่น้องชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในไทยจะเดินทางกลับบ้านในช่วงนี้นะคะก็เหมือนกับคนไทยหลายๆคนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็จะกลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะน้องอิมซึ่งนอกจากพี่น้องชาวกัมพูชาในไทยที่กลับบ้านเกิดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะยังมีพี่น้องชาวเมียนมาด้วยค่ะ เดินทางกลับไปฉลองเทศกาลที่บ้านเกิดที่เมียนมาเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะพี่แนทนอกจากที่สปปลาวแล้วก็กัมพูชาแล้วที่มีเทศกาลของประเทศที่มีเทศกาลสงกรานต์เหมือนกับบ้านเราก็คือที่เมียนมานะคะซึ่งเขาก็เรียกเทศกาลนี้ว่าตะจานหรือว่าทินจันนะคะเป็นวัฒนธรรมของชาวเมียนมาที่มีมาอย่างยาวนาน ปกติแล้วเนี่ยที่เมียนมาจะจัดเทศกาลสงกรานต์ในสัปดาห์ที่สองของเดือนเมษายนแต่ว่า มันช่วงเวลาที่จัดอะค่ะพี่แนทมันจะไม่กำหนดตายตัวว่าต้องตรงกับวันที่เท่าไหร่เหมือนอย่างบ้านเรา ขึ้นอยู่กับการนับวันทางจันทรคติแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นช่วงวันที่12ถึง16หรือว่า บวกลบอย่างน้อย1วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างปีนี้ก็จะเป็นช่วงวันที่13ถึง15เมษายน ซึ่งปกติเนี่ยชาวเมียนมาก็จะเฉลิมฉลองกันในช่วง3วันนี้ก็จะมีการเล่นสาดน้ำฟ้อนรำไปทำบุญสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนบ้านเราเลยเพราะว่าเขาถือว่าช่วง 3วันก่อนวันขึ้นปีใหม่พระเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นวันที่กษัตริย์จะมาปรากฏตัวเพื่อที่จะมารับทราบทุกสุขของประชาชนในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของเขานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงก่อนที่กษัตริย์จะมาเนี่ยจะเสด็จมาชาวบ้านจะต้องตกแต่งแล้วก็ประดับประดาประตูทางเข้าบ้านด้วยใบไม้แล้วก็ดอกไม้เพื่อเป็นการแสดงการต้อนรับ กษัตริย์ที่จะมาเยือน โลกหรือว่าเป็นพระเจ้าที่จะมาเยือนโลกนะคะเราก็จะกลับไปในตอนเช้าของวันที่3ซึ่งก็หมายถึงว่า ได้ล่วงเข้าปีใหม่แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเทศกาลสงกรานต์ถือเป็นวัฒนธรรมร่วมของไทยลาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมาเลยที่มีจุดร่วมอย่างเดียวกันเลยก็คือทั้ง4ประเทศเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่จะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ในช่วงเดียวกันนะคะ ประเพณีหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติก็มีความคล้ายคลึงกันด้วยหากสังเกตที่ชื่อเรียกของประเพณีสงกรานต์ค่ะพี่แนทในแต่ละแห่งก็จะพบว่ามีความ คนในกลุ่มลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเราเนี่ยก็เรียกกันว่าสงกรานต์ใช่ไหมคะ ขยับขึ้นไปทางเหนือทางล้านนาก็จะเรียกว่าปีใหม่เมือง ทางเขมรก็จะเรียกว่าสงกรานต์ อย่างชาวมอญเนี่ยก็จะเรียกว่าสงกรานต์ส่วนพม่าก็จะเรียกว่าทินจันทร์ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่น้องเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะน้องอิมนอกจากเรื่องชื่อแล้วนะคะเราจะสังเกตว่าเทศกาลปีใหม่นะคะของทั้ง3ประเทศนะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ประชาชนในประเทศเองนะคะก็ให้ความสำคัญและก็เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันค่ะจะเห็นได้ว่าสื่อต่างประเทศจำนวนมากรายงานเกี่ยวกับเทศกาลนี้ ว่าเป็นเทศกาลที่มีความสนุกสนานนะคะและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมได้โดยเฉพาะการเล่นน้ำหรือสาดน้ำกันค่ะเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างติดตานะคะและก็สนใจไม่น้อยค่ะ แล้วว่ากันว่า เป็นเทศกาลที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะก็มีการจับจ่ายใช้สอยเยอะเช่นกันค่ะซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจนะคะมีการหมุนเวียนเงินมากขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ค่ะ โดยเงินเนี่ยส่วนมากจะใช้ไปทั้งในการเดินทางการท่องเที่ยวค่ะยิ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ทุกประเทศผ่อนคลายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นะคะยังเป็นที่เป็นปีแรกค่ะเชื่อว่าเทศกาลปีใหม่นี้นะคะน่าจะกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ไม่น้อยค่ะ และอีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะคือมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลของแต่ละประเทศค่ะน้องอิมโดยไฮไลท์ปีนี้นะคะก็อาจจะอยู่ที่เมียนมาค่ะเพราะว่ามีการประกาศยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
13-16 เมษายน 2566 โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะคะเพราะว่าทางการเนี่ยเชื่อว่าจะมีการก่ออาชญากรรมต่อผลประโยชน์ของกองทัพและรัฐบาลเมียนมานะคะ จึงมีการรายงานว่า มีการวางกำลังทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงเนี่ยเพิ่มในจุดต่างๆเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงค่ะอีกมิติหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะคือการที่หลายประเทศค่ะออกมาเตือนเรื่องความร้อนของอากาศเพื่อให้ประชาชนเตรียมพร้อมและป้องกัน รับมือ สุขภาพนะคะ อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชาออกมาเตือนว่าสัปดาห์นี้นะคะ ในกัมพูชาจะเผชิญสภาวะอากาศร้อนจัด ซึ่งอย่างไทยเราเองนะคะ ก็มีการเตือนให้ประชาชนระวังเรื่อง heat stroke นะคะ หรือโรคลมร้อนนะคะ เพราะช่วงอากาศร้อนมากๆนะคะ อย่างถ้าทะลุถึง 40 องศาเนี่ย ต่อเนื่องหลายวันก็จะส่งผลต่อสภาพสุขภาพปกติของคนค่ะ
จริงค่ะพี่แนทแต่ละวันนี้น้องแทบจะไม่อยากเดินออกจากบ้านเลยนะคะ คือมันร้อนมากๆแล้วก็เป็นความร้อนที่แสบผิวกันแดดที่ทาไปเนี่ยก็เหมือนจะเอาไม่อยู่เลยค่ะพี่แนท
ค่ะน้องอิมทีนี้เรามาดูค่ะนอกจากอุณหภูมิที่ร้อนแรงอะนะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็เกิดขึ้นร้อนแรงไม่แพ้กับอากาศในประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ และทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะกองทัพเมียนมาเพิ่งจะปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่เมือง คันบูลาในภูมิภาคสกายทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก นานาชาติรวมถึงองค์การสหประชาชาติ United Nations หรือ UN นะคะ ออกมาแสดงความห่วงกังวลอย่างยิ่ง เพราะว่ามีรายงานนะคะว่ามีเด็กนักเรียนเสียชีวิตจากปฏิบัติการดังกล่าวด้วยค่ะน้องอิน
นอกจากสถานการณ์ในเมียนมาแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคือถ้าเราสังเกตได้เนี่ยคือในช่วงที่มีเทศกาลนี้ทุกปีเราก็จะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาออกมาเผยแพร่ถ้อยแถลงอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ให้ประชาชนในประเทศต่างๆแล้วก็ย้ำความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ความร่วมมือกับแต่ละประเทศด้วยเหมือนกับว่าเป็นโอกาสให้สหรัฐได้แสดงออกถึงความใกล้ชิดกับประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็แสดงความเข้าใจเข้าอกเข้าใจในวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้ อย่างเช่นในปีนี้ค่ะพี่แนนกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็มีถ้อยแถลงแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้ประชาชนในไทยในลาวแล้วก็ในกัมพูชานะคะมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยน้องขอพูดในส่วนของไทยแล้วกันเนาะ ในส่วนของไทยเนี่ยสหรัฐพูดถึงความร่วมมืออันยาวนาน 190 ปีแล้วก็ความช่วยเหลือระหว่างกันในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ด้านการค้าการศึกษาแล้วก็การฝึกร่วมทางการทหาร ในส่วนของกัมพูชาเนี่ยสหรัฐมีถ้อยแถลงที่สั้นกว่าของไทยแล้วก็เน้นบอกว่าสหรัฐจะเพิ่มความใกล้ชิดกับกัมพูชาในมิติการทูตภาคประชาชนต่อไปสำหรับลาวสหรัฐก็ได้เขียนไว้ในถ้อยแถลงเลยว่าจะสนับสนุนการที่ลาวจะเป็นประธานอาเซียนในปี 2567 หรือว่าปีหน้านี้ โดยอเมริกาเนี่ยพร้อมที่จะร่วมมือทุกด้านเพื่อส่งเสริมบทบาทของลาวรวมทั้งเพิ่มความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการพัฒนาและความมั่นคงในภูมิภาคด้วย ที่น่าสนใจค่ะพี่แนท คือถ้อยแถลงต่อทางเมียนมานะคะสหรัฐเขาก็มีถ้อยแถลงออกมาเหมือนกันซึ่งออกมาเป็นฉบับแรกๆก่อนประเทศอื่นๆเลยก็คือเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะคะ โดยเขาบอกว่าช่วงเทศกาลทิงงันเนี่ย สหรัฐอวยพรให้ชาวเมียนมาแล้วก็ขอให้ช่วงนี้เป็นจังหวะของการสร้างสันติภาพพร้อมๆกับใช้ถ้อยแถลงนี้โจมตีการใช้ความรุนแรงของกองทัพเมียนมาต่อประชาชนด้วย นอกจากนี้สหรัฐก็บอกว่าจะอยู่เคียงข้างประชาธิปไตยและก็ประชาชนเมียนมาต่อไป ซึ่งตรงนี้ค่ะพี่นายก็เป็นท่าทีที่เหมือนกับปีที่แล้วเพราะว่าสถานการณ์การเมืองในเมียนมาในมุมมองของสหรัฐเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเมียนมายังไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็เป็นจังหวะที่ให้ประเทศต่างๆนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นจังหวะอวยพรหรือว่าเป็นจังหวะแสดงท่าทีย้ำท่าทีก็ว่าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะแนทก็มีอีกเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีวันปีใหม่ของตัวเองเช่นกันค่ะ แต่เป็นต่างช่วงเวลากับของไทยลาวกัมพูชาและเมียนมาอย่างเช่นเวียดนามนะคะก็มีเทศกาลตรุษเวียดนามหรือวันเต๊ดนะคะซึ่งปีนี้ฉลองไปแล้วเมื่อ 22 มกราคม 2566 และหลายๆประเทศก็ฉลองปีใหม่ตามปฏิทิน จันทรคตินะคะ ซึ่งส่วนมากค่ะก็จัดไปแล้วค่ะเมื่อต้นปีค่ะ หรืออย่างในมาเลเซียค่ะจะมีชุมชนชาวสยามซึ่งเป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายไทยอาศัยอยู่ในรัฐเประก็มีการจัดการ ประเพณีวันสงกรานต์ที่ ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมร่วมของประเทศในแถบเอเชีย ประเทศ แถบอุษาคเนย์นะคะที่มีความเชื่อและประเพณีคล้ายคลึงกันเรียกว่าเป็นมรดกร่วมที่แต่ละประเทศนะคะพยายามที่จะรักษาประเพณีสืบสานและรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงามไว้ค่ะให้ยังมีลมหายใจต่อไปท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ที่ดูเหมือนว่า จะมากลบวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการจากการเล่นน้ำที่ เทคโนโลยีการผลิต อุปกรณ์เล่นน้ำต่างๆก็มีมากขึ้นอาจจะทำให้มีการเล่นน้ำที่ล่อแหลมและรุนแรงมากขึ้นนะคะหรือบางครั้งนะคะก็อาจจะ สนุกเลยเถิดไปบ้างนะคะซึ่งทีมงาน The Intelligence Update นะคะก็จะขอย้ำเตือนท่านผู้ฟังนะคะก็ขอให้ เลิกเฉลิมฉลองเทศกาลนี้อย่างมีสติค่ะไม่ประมาทแล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัยพร้อมเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยความสดชื่นสมหวังดังใจปรารถนาและมีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ และเช่นเคยค่ะหากท่านผู้ฟังมีความเห็นหรือต้องการที่จะ มีประเด็นให้พวกเรานะคะอัปเดตหรือว่าแลกเปลี่ยนความเห็นสามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอตอนนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนายกับน้องเอ็มก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ไปอำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ